สบายดีตอนสายๆ เพื่อนครีเอเตอร์ทุกคนทั้งมือใหม่และมือเก่า ทั้งปรมาจารย์ทั้งหลาย นี่มาพอกันใส่ตอนสายๆในจักหน่อย เป็นจังไดสำหรับมือใหม่เฮาผู้ใดเพิ่นผ่านแน่ละเนาะ คันผ่านแล้วก็ดีใจนำเด้อ ผู้บ่ทันผ่านก็สู้สู้กัน สู้กันไปเฮ็ดกันไปตามสไตล์ สไตล์ของไผของมัน อืม บ่ต้องให้กดดันตัวเอง มันสิปวดสมองปวดหัว เฮ็ดไปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะคิดว่าเป็นความบันเทิง บ่ต้องให้กดดัน บ่ต้องกดดันตัวเองหลายมันปวดหัวปวดสมอง ก็เฮ็ดค่อยทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆเฮ็ดไปผ่านบ่ผ่านไปอีกอย่างหนึ่ง ผ่านบ่ผ่านก็อย่างหนึ่งเฮาเฮ็ดไปตาม เฮาเฮ็ดได้นั่นละมันใดเพียงใดส่ำใด เฮ็ดไป อย่ากดดันตัวเองเด้อเพื่อนๆเด้ออย่ากดดันตัวเองหลายมันปวดหัวมันปวดสมองเนาะอย่ากดดันตัวเอง คิดว่าเฮาเฮ็ดเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิง แค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะแค่นี้ก่อนสบายดีสบายดี